แรกที่หนูออกจากบ้าน ดูนางตื่นตาตื่นใจใหญ่เลย
นะนะ
กับการได้มาเห็นคอนโดของหนูเป็นยังไงบ้างเอ่ยโอ้โห ข้าวหอมขาดูหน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 ูเห็นแต่เอ จ้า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 ข้าวหอมลูก
จริง
ข้าวหอมขา
จริงอันนี้ความจริง
จ้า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  โอ้ยออยออยชีอยากจะลงจากรถไม่มีใครเอาโอ้ย เอ้ยหมูอ้วนหมูอ้วนของมามีดู ข้าวหอมลูกเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหรำแล้วรำแล้วรำแล้ว วันนี้พาลูกสาวมาเที่ยวคอนโดนะหนูหนูข้าวหอมลูกยิ้มหน่อยสิคะ ข้าวหอมของมามี หนูเป็นละลายเกิดฟานะเนี่ย โอ้โหเป็นยังไงคอนโดหนูเป็นไงบ้างคะ สวยงามมากเลยค่ะติดกับแม่น้ำริมเจ้าพระยานะคะ
สวยมาก
ดูสวยมากเลยค่ะ นี่เป็นสถานที่เดินมานะคะจากตึกมา มารอบๆรอบๆรอบๆบริเวณค่ะ
ก็อะไรจะเป็นอันนั้นนะพิธีกรรายการ
เจอแม่น้ำเจ้าพระยา สวยมากจริงๆเลยค่ะ
แล้วดูหนังแม่ถ่ายรูปเร็วๆนะ
สิคะ โอ้โห
น้ำสู้นี่ไหม
ว่าไงลูกหนู
สู้นี่ไหม
สู้นี้ว่าได้หรอกเนี่ยดู
เออ
หนู ว่าไงลูกอากูกี้ ข้าวหอมขา มึงหันหน้าหาแบบนี้แล้ว โอ้โหกำลังตื่นตาตื่นใจอยู่เงียบเงียบ แค่นี้นะบ๊ายบายข้าวหอมลูก
บ๊ายบายแล้ว
จ้าจ้า
ชีเป็นนาง